พังยายเกตุช้างป่าอายุประมาณ แปดสิบ ปี เป็นช้างป่าเพศเมีย เนื่องจากอยู่ในวัยชรา ทำให้มีพฤติกรรมเคลื่อนไหวช้า ตอบสนองต่อการเรียนรู้ช้า หรือได้ยินเสียงเพียงแค่เล็กน้อย มีร่างกายซูบผอม เพราะกินอาหารได้น้อย โดยสรีระและอายุที่มาก ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิตในป่า จึงแยกตัวออกจากฝูงมาอาศัยอยู่ในพื้นที่ราบใกล้ชุมชนที่มีแหล่งพืชเกษตรกรรม มีแหล่งน้ำ เพื่อให้ง่ายต่อการหากิน ในบางครั้งมีฝูงช้างป่าออกมาเยี่ยมเยียนบ้าง แต่คุณยายก็ยังไม่ยอมกลับเข้าฝูง ยังคงใช้ชีวิตในบั้นปลายสุดท้ายอย่างโดดเดี่ยว
ยาย
ในช่วงแรกที่พบพังยายเกตุ ชาวบ้านเจอคุณยายล้มลง ไม่สามารถลุกขึ้นเองได้ ช้างในวัยชรา ถ้าหากเปรียบกับอายุคนจะเท่ากับคนในบั้นปลายชีวิตที่อายุมากกว่า แปดสิบ ปี ที่เริ่มมีอาการป่วย ไม่มีเรี่ยวแรง ตอนนั้นชาวบ้านต่างก็คิดว่าคุณยายจะไม่รอดแล้วชาวบ้านได้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ มีการนำรถแบ็คโฮมาจก ตักดินประคองก่อน และพยายามช่วยดันจนช้างพังยายเกตุลุกขึ้นเดินได้อีกครั้ง ภาพความร่วมมือทั้งจากภาครัฐและชาวบ้าน ทำให้คนไทยทั้งประเทศรู้จักกับพังยายเกตุมาจนถึงทุกวันนี้
อ่อนพับ เย้ แน่นอนแน่นอนแน่นอน
สำหรับการดูแลพังยายเกตนั้น หมอรถพัชรพลมณีอ่อน ได้ตรวจสุขภาพโดยละเอียดพบว่าตาข้างขวาบอดสนิทและหูตึง คุณหมอจึงให้แนวทางในการดูแลคุณยายด้วยการให้อาหารอ่อน นิ่ม ย่อยง่าย เช่น มะละกอ กล้วยสุก ขนุน ส่วนต้นกล้วยหั่นเป็นท่อนเล็กๆ และมีอาหารเม็ดสำหรับช้างป่า ผสมกับผงแคลเซียมและกล้วยสุก โดยได้รับการสนับสนุนจากหลายๆฝ่าย ทั้งจากชาวบ้านและหน่วยงานราชการ โดยคุณหมอได้กำชับว่าอาหารจะต้องสะอาด ปลอดสารเคมี มีวิตามินเสริม รวมทั้งให้ยาบำรุงรักษาปลายประสาทอย่างต่อเนื่อง
พี่หามะขามออกว่ะยาย
อาหารยายยังมีค่อนข้างเยอะนะกล้วยน่าจะมีประมาณ สามร้อยโล สามถึงสี่ร้อยโลตอนนี้ เพราะว่า นอกจากที่ ผู้อุปการะ ซื้อมาให้เขาก่อนพร้อมข้าวโพดแล้วก็ฟักทอง ประมาณเกือบตันอะ รวมๆกันแล้วตอนนี้ก็ยังมีข้าวโพดเหลืออยู่ ค่อนข้างเยอะ มีคนเอาสับปะรดแล้วก็นู่นขนุนกองโตเลย เอามาให้ ขนุนนะฮะขนุนจากชาวสวนโดยตรงเลยคือผู้ใหญ่บอกว่า ชาวสวนเขาตัดเอาไปส่งโรงงานไม่ได้นะครับก็เลยเอามาให้ยายเพิ่งมาเมื่อวานนี้เองนะครับ นี่ตั้งแต่เดินเข้าคอกมานี่ยายมองไม่ละตาเลยนะ ยายยังงงๆอยู่ใครวะจำไม่ได้ ยาย ฮะ จำไม่ได้เหรอ ไม่ได้มานานใช่ไหม ไม่ได้มาเป็นเดือนแล้วเนาะ สั่งของมาให้กินอย่างเดียวเลยไม่ได้มาหาเลย ฮะยาย โอ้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 ทักทายยายทักทายแล้ว เออเออเล่นน้ำไปลูกป่ะ เนาะ แม่จ๋าเอา มาให้ฮะ
เป็นปลื้ม ช้างป่าชราภาพ ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด กลายเป็นนางงามมิตรภาพ ระหว่างคนกับช้างป่า นับว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากมากในโลก สำหรับกรณีช้างป่าชราภาพที่ออกมาให้คนได้พบเห็น และขอการช่วยเหลือ และเป็นภาพสะท้อนที่ดีของการปรับตัวและเข้าใจ เห็นใจซึ่งกันและกันระหว่างคนกับช้างป่า ภาพที่เกิดขึ้นคือความสำเร็จจากการดำเนินงานในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างป่าของหน่วยงานต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากหลักการดังกล่าว ส่งผลให้คุณยายเกตมีสุขภาพที่ดีขึ้น ตลอดระยะเวลานับเดือนที่ดูแล ตอนนี้ร่างกายดีขึ้น กินอาหารได้มากขึ้น การขับถ่ายเป็นก้อนละเอียดขึ้น สภาพพื้นที่ที่ดูแลพังยายเกตนั้น ทั้งชาวบ้าน ทั้งอาสา ทหารพราน และเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือใน ได้ร่วมกันทำบิ๊กคลีนนิ่ง ด้วยการทำความสะอาดเก็บเศษอาหารอุจจาระ และปรับพื้นที่ข้างสระน้ำให้ยายเกตสามารถลงไปกินน้ำได้อย่างปลอดภัย แถมยังมีกล้องวงจรปิดติดไว้ เพื่อติดตามดูแลคุณยายได้ตลอดเวลา ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ ผู้คนต่างหลั่งไหล นำอาหารและยามาให้คุณยายเกตได้กินอย่างต่อเนื่อง การดูแลคุณยายมีการปฏิบัติและดูแลอย่างมีขั้นตอน เราก็เลยได้เห็นร่างกายของคุณยายดีขึ้นมาก มีร่างกายที่อ้วนท้วนสมบูรณ์ เพราะวัยชราเมื่อคุณยายลื่นล้มลง โดยในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรายงานว่า คุณยายเกตลื่นล้มลง เนื่องจากฝนตกหนัก และไม่สามารถลุกขึ้นเองได้อีกครั้ง เจ้าหน้าที่ชุดเฝ้าระวังและแก้ไขปัญหาช้างป่า รวมถึงเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนรวมถึงอาสาสมัครและดมกำลังเข้าช่วยเหลือทันที สัตวแพทย์ทำการฉีดยาบำรุงเข้ากล้ามเนื้อและเจาะเก็บเลือด เพื่อส่งตรวจสุขภาพห้องปฏิบัติการ ต่อมาจึงทำการขุดตักดิน หนุนตัวช้างป่าพังยายเกต เพื่อช่วยพยุงตัว และครั้งนี้ช้างป่าคุณยายเกตสามารถลุกขึ้นมายืนได้อีกครั้ง หลังการช่วยเหลือคุณยายเกต อาการคุณยายก็เริ่มดีขึ้น สามารถกินและก้าวเดินได้ และเจ้าหน้าที่ก็ได้ติดตามประเมินผลอย่างใกล้ชิด เจ้าหน้าที่ชาวบ้านและอาสารวมทั้งคนไทยทั้งประเทศ สัญญาว่าจะขอดูแลพังยายเกตจนกว่าจะสิ้นอายุขัย ทำทุกวันของยายให้มีความสุข ในบั้นปลายชีวิตของยายนะ พังยายเกต